สวัสดีค่ะเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครปากเกร็ด โรงเรียนผาสุกมณีจักร มิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสิบหก อนุบาลสามขวบห้องสอง ห้องเรียน Kru kai ครูแต๊กค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะคะ เรามาเรียนรู้ในหน่วยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพลงให้เด็กๆได้ร้องและเต้นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สำหรับเพลงวันนี้ก็มีชื่อว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ ไปรับฟังและเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถร้องและเต้นตามจังหวะเพลงได้ใช่ไหมคะ สำหรับวันที่หนึ่ง เรามาเรียนรู้เรื่อง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และตาสัญลักษณ์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กๆ สามารถสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และตาสัญลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ชื่อของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราชื่อว่าอะไร เอ๊ะ เด็กๆจะจำได้ไหมนะ คุณครูได้เคยบอกไปในทุกๆคลิปต้นคลิปเลยค่ะ ว่าชื่อของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราชื่อว่าอะไร ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ชื่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครปากเกร็ด โรงเรียนผาสุกมณีจักร มิตรภาพที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ อีกครั้งนะคะ เรามาพูดไปพร้อมๆกันค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครปากเกร็ด โรงเรียนผาสุกมณีจักร มิตรภาพที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ สำหรับตาสัญลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครปากเกร็ด โรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสิบหกของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปหม้อน้ำลายวิจิตรค่ะ และหงส์คู่ ตาสัญลักษณ์นั้นก็จะเหมือนกับตาสัญลักษณ์ของเทศบาลเลยนะคะ เพราะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลนครปากเกร็ดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอที่จะบอกชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และตาสัญลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้ไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการบ้านเล่มสีเหลือง ให้เด็กๆทำหน้าที่สิบห้านะคะ และใบงานให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตัวอักษร J ให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกพูดชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย